รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียพูดตัดบทตอนนี้เลยบอกว่าจากนี้ไปเราจะไม่เชื่อถือไม่ว่าจะเป็นอเมริกัน
อืม
หรือว่าประชาคมยุโรปต่อไปแล้วและเราจะพยายามทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อที่เราไม่ต้องพึ่งพากลุ่มประเทศเหล่านี้ต่อไปนี่คือการตัดขาดสายสัมพันธ์
อืม
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยโลกตะวันตกจะเป็นฝ่ายที่สร้างม่านเหล็กขึ้นมาโดยไบเดนผู้นำของสหรัฐหลังจากการประชุมที่มาดริดจะสนับสนุนอาวุธทุกอย่างให้ยูเครนและก็จะทุ่มเททรัพยากร6 แสนล้านดอลลาร์เพื่อสู้กับจีนในแง่ของยุทธศาสตร์1แถบ1เส้นทางกับจีน
ค่ะ วันนี้เรากลับมาคุยผ่าโลกกันต่อนะคะว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์ยูเครนรัสเซีย ล่าสุดอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเฮนรี่คริสซิงเจอร์นั้นออกมาเผย 3 ทางออกที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งหลายคนบอกว่าตอนนี้ยังหาทางออกไม่เจอ ฉะนั้นเดี๋ยวไปดูทางออก 3 ทางที่เขาเสนอว่ามีอะไรที่พอจะเป็นไปได้บ้าง รวมไปถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียค่ะเซอร์เกย์ลาฟรอฟออกมาปรามว่าตะวันตกกำลังพยายามที่จะสร้างม่านเหล็กผืนใหม่ ไปฟังเรื่องนี้จากคุณโสภณ องค์การค่ะ
ครับวันนี้เราจะว่าหลายมิตินะครับเพราะว่ามันจะมีสถานการณ์ซับซ้อนแล้วก็ มีเงื่อนปมต่างๆมีโครงสร้างความสัมพันธ์ต่างๆระหว่างสองกลุ่ม
อืม
คือกลุ่มหนึ่งสนับสนุนโลกตะวันตกก็คือนาโต้
ค่ะ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มรัสเซีย
ค่ะ
ซึ่งมีพันธมิตรหลายประเทศอยู่เช่นเดียวกันและความพยายามสร้างมิตรหลายประเทศนั่นแหละจะนำไปสู่สงครามเย็น ท่ามกลางสงครามร้อนที่เกิดขึ้นในยูเครนกับรัสเซียตอนนี้ครับ เซอร์เกย์ ลาฟรอฟนี่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียที่มีประสบการณ์สูงนะครับมาพูดตัดบทตอนนี้เลยบอกว่าจากนี้ไป เราจะไม่เชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกัน
อืม
หรือว่าประชาคมยุโรปต่อไปแล้ว
ค่ะ
และเราจะพยายามทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อที่เราไม่ต้องพึ่งพากลุ่มประเทศเหล่านี้ต่อไปในข้างหน้า
อือหือ
คือ วิกฤตในยูเครนเท่ากับตัดความสัมพันธ์เด็ดขาดลงระหว่าง โลกตะวันตกก็คือประชาคมยุโรปและสหรัฐกับรัสเซีย
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเกิดขึ้นหลังจากที่ความสัมพันธ์นี้พยายามสร้างมา ในหลายสิบปีหลายทศวรรษนะครับพยายามคืนดีกันมาอยู่หลังจากสงครามเย็นจบลงไปแล้วในปี
อืม
1989 พร้อมกับ
ค่ะ
ความล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน จากนั้นก็พยายามจะสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมามี G8 ก็มีรัสเซียอยู่ด้วย
อืม อืม
ตอนนี้รัสเซียถูกตัดไปเหลือ G7
ค่ะ
นะครับแล้วก็ G7 นี่แหละที่ไปอยู่ในส่วนของนาโต้
อืม
แล้วก็ประกาศให้การสนับสนุนอย่าง ต่อเนื่อง
อืม
โดยไบเดนโจไบเดนนะผู้นำของสหรัฐหลังจากการประชุมที่มาดริด
อืม
ว่าจะสนับสนุนอาวุธทุกอย่างให้ยูเครน
ค่ะ
แล้วก็จะทุ่มเททั้งหลายแหล่เนี่ยทรัพยากร6 แสนล้านดอลลาร์เพื่อสู้กับจีนในแง่ของยุทธศาสตร์1แถบ1เส้นทางกับจีน
ค่ะ
แต่ว่าคำพูดของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยมีความสัมพันธ์มากมายเพราะว่านี่คือการตัดขาด สายสัมพันธ์
อืม
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยโลกตะวันตกจะเป็นฝ่ายที่สร้างม่านเหล็ก ขึ้นมากั้นแต่เดิมนั่นน่ะในยุคสงครามเย็นรอบแรกน่ะเซอร์วินสตันเชอร์ชิลพูดในช่วงที่ยุคสงครามโลกเกิดขึ้นในช่วงที่มีความสัมพันธ์กับ โจเซฟสตาลินบอกว่า รัสเซียคือม่านเหล็ก
อืม
แล้วก็ฝ่ายโลกตะวันตกก็จะมีกลุ่มหนึ่งประกอบด้วยยุโรปตะวันตกยุโรปตะวันตก
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นม่านเหล็กที่กั้นไว้
อืม
แต่คราวนี้เซอร์เกย์ ลาฟรอฟบอกว่าฝ่ายยุโรปนั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่ตั้งม่านเหล็กขึ้นมาผืนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืมอืม
เพื่อกีดกันรัสเซีย
อืม
และเบลารุส
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านรัสเซียตอนนี้ประเทศเดียวที่มีเพื่อนอยู่ติดกับชายแดนรัสเซีย
ก็คือเบลารุส
ใช่เบลารุสไม่ให้มีความสัมพันธ์กับโลกตะวันตกคงจะเป็นการยากที่คืนความสัมพันธ์ต่อจากนี้ไปครับ
อือหือทีนี้ผลดีผลเสียของการสร้างม่านเหล็กผืนใหม่ก็มันก็จะตรงกันข้ามเลยไหมคะ
ก็ตรงข้ามกันแล้วก็ เฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ย ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ที่อายุ 99 ปีแล้ว
อืม
ก็ให้สัมภาษณ์ magazine Spectator
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้มี 3 เงื่อนไข
อืม
ที่จะทำให้เกิดขึ้นในระหว่างสงครามยูเครนกับ <coughs> รัสเซียนะครับ อันแรกก็คือว่า รัสเซีย ได้พื้นที่ ตัวเนี้ย
อืม
ที่ประมาณ 20-25% คือแคว้นดอนบาส ลามลงไปถึงมาริโอโพลถึงโอเดซาถึงทะเลดำ
อืม อืมอืม
นั่นคือหมายความว่า รัสเซียชนะ
อืม
แล้วก็ได้ครอบครองพื้นที่ต่อไป
ค่ะ
จะจบอย่างไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็ อย่าง แล้วก็ กลุ่มนาโต้เนี่ยจะถูกมองว่ามันไม่เด็ดจริงเนี่ยไม่เด็ดขาดจริง
ไม่มีน้ำยา
ไม่มีน้ำยาเป็นเพียงแค่เสือกระดาษ
อืมอืม อืม
เพียงแต่คุยฟุ้งอย่างเดียวนะ
อืมอืม
เงื่อนไขที่2ก็คือว่า ความพยายามของกลุ่มโลกตะวันตกและก็ยูเครนในการขับไล่รัสเซียให้พ้นจากพื้นที่ที่ครอบครองอยู่นี้
อืม
และให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไป ตาม สถานที่คือเดิมในพื้นที่เดิมที่ก่อนที่จะเกิดสงครามวันที่ 24 กุมภาพันธ์
อืม
ในปีนี้ครับ
อืม
รวมถึงการคืนพื้นที่ของแหลมไครเมียซึ่งรัสเซียยึดไปตั้งแต่ปี 2014 แล้วด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็ ถ้าความพยายามนี้เกิดขึ้นไปนะก็หมายถึงว่าสงครามมันจะลามไป
อืม
ระหว่างโลกตะวันตกกับรัสเซีย
อืม
มันจะไม่จำกัดเฉพาะยูเครนเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าว่าสงครามมันยืดเยื้อต่อไปนะ
อืมๆ
มันจะลามลงไป
อืม
มากกว่านี้
อืม
ส่วนเงื่อนไขที่3ก็คือว่ากลุ่มประเทศโลกเสรีทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ได้ประสบชัยชนะทางด้านการทหาร
อืม
นะแล้วก็ ทุกฝ่ายนั่นน่ะ ถ้าเกิดกลับคืนไปสู่พื้นที่เดิมรัสเซียกลับไปที่ตั้งเก่าก็หมายความว่าโลกตะวันตกเนี่ยชนะและการลุกรานของรัสเซียสิ้นสุดลง
ค่ะ
นะ แต่ว่าอันนี้ จะเป็นไปได้อย่างไรหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์จากนี้ไปแต่ว่าสามทางเลือกนี้จะเป็นอยู่
อืม อืม
และก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องเจรจากันอยู่ว่า จะไปต่อได้อย่างไรเพราะตอนนี้
อืม
ถูกแช่เย็นไว้ก่อน
ค่ะ
ไม่มีการเจรจากันระหว่าง มอสโกกับเคียฟก็คือยูเครนกับรัสเซียนั่นเองครับ
ค่ะนี่คือ3ทางออก
ใช่ครับ
ที่น่าจะเป็นไปได้แต่ทีนี้ต้องดูสถานการณ์หลังจากนี้แต่มันแนวโน้มมันจะไปทางแรกไหมคะ
ใช่ แนวโน้มไปทางแรกก็เป็นไปได้มากเพราะว่า รัสเซียจะต้องไม่ยอมปล่อยพื้นที่ที่ครอบครองไว้เพราะลงทุนไปเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
รวมถึงแหลมไครเมียที่ยึดไปตั้งแต่ปี 2014 และเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้วย
อืม อืม
แต่ว่าเงื่อนไขนี้น่ะ เซเลนสกี้ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็จะมาใครจะมาบอกให้เสียสละพื้นที่
อืม
ซึ่งรวมทั้งคิสซินเจอร์ได้บอกให้ด้วยนะตอนไปพูดที่ดาวอสนะ
อือๆ
ก็ถูกด่าหาว่าเป็นเฒ่าแก่เป็นเฒ่าเลอะเลือน
อืม อือๆๆ
จมอยู่กับอดีตนะฮะ
อืม <chuckles>
ซึ่งเซเลนสกี้บอกว่าจะต้องทำสงครามต่อไป
อืม
และก็ให้จบภายในสิ้นปีนี้
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ซึ่งหลายฝ่ายก็ฟังดูแล้วก็ มองว่ามันเป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยาก
ถึงแม้อเมริกาและยุโรปตะวันตกจะสนับสนุนอาวุธอย่างไรก็ตามทุ่มเทเงินไปอย่างไรก็ตาม มากไปถึง 5.6 หมื่นล้านดอลลาร์
อืม
12,000 ล้านดอลลาร์นี่ให้อาวุธอย่างเดียวซื้อขายอาวุธอย่างเดียว สร้างอาวุธอย่างเดียวให้ยูเครนนะครับก็หมายความว่าบรรดาผู้ผลิตอาวุธในอเมริกานั่นนะสบายไปได้รับเงินก้อนใหญ่
ค่ะ อืม
นี่ก็ ยังจะต้องยืดเยื้อกันต่อไปล่าสุดเนี่ย วันก่อนนั้นรัสเซียถอนตัวจากเกาะงู
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในทะเลดำหลังจากสู้รบกันมานานแล้วก็ รัสเซียไปยึดครองเกาะนี้ไว้ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆ
อืม
เป็นแผ่นดินราบเรียบไม่มีที่กำบังไม่มีภูเขาทั้งสิ้น
อืม อืมๆอา
รัสเซียถอนตัวออกไปเพราะว่าเกาะนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์อยู่ทางออกของท่าเรือของยูเครนในทะเลดำ
ค่ะ
รัสเซียบอกว่านี่เป็นการแสดงเจตนาความเป็นมิตร
อือๆ
เพื่อให้ยูเครนน่ะส่งออกข้าวสาลี
อืม
ที่โลกต้องการและรัสเซียจะแสดงเห็นว่าตัวเองไม่ได้ปิดกั้น
อ๋อ
<coughs> เส้นทางออกในการส่งออกข้าวสาลีเลย
ค่ะ
เซเลนสกี้ตีปีกอย่าบอกนี่คือชัยชนะ <laughs> อันยิ่งใหญ่ของยูเครน
เขาถอยแล้ว
เขาถอยแล้ว
เออๆ
เราเป็นชัยชนะแล้วเราต้องลุกคืบต่อไปและขับรัสเซียให้พ้นจากพื้นที่ของยูเครนต่อไปใช่ไหม
อือฮือ อือฮืออืม
อันที่จริงแล้วนั่นน่ะ รัสเซียถอนตัวไปไม่คุ้ม มันเกาะเล็กๆแล้วก็เป็นเป้าการโจมตีไม่มีที่กำบังไม่สิ่งที่ไม่เหมาะ
อืม ค่ะ
ถ้าหากยูเครนจะส่งกองทัพเข้าไปนะรัสเซียย่อมโจมตีด้วยจรวดนำวิถีเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นวันนี้เอง
ค่ะ
เมื่อรัสเซียเริ่มโจมตีพื้นที่ท่าเรือของโอเดซาซึ่งอยู่ถัดไปจากเกาะงู
ค่ะ
อยู่บนฝั่งเกาะงูอยู่นอกฝั่ง
อืม
โอเดซาถัดอยู่ไปจากเมืองท่าเรือมาริโอโพล
อืม
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองเกาะเนี่ยทั้งสองท่าเรือเนี่ยก็เป็น เหมาะสำหรับยูเครนที่ส่งออกข้าวสาลีซึ่งมีอยู่ในโกดังประมาณ 22-25 ล้านตัน
ค่ะ
ซึ่งยูเครนอ้างว่าส่งออกไม่ได้เพราะรัสเซียปิดท่าเรือ
อืม
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองแห่งแล้วก็ปิดทะเลดำด้วยแต่รัสเซียบอกว่าที่ส่งออกไม่ได้เพราะว่ายูเครนไปวางทุ่นระเบิดไว้
ค่ะ ค่ะ
ในท่าเรือฉันอยากส่งออกยูเครนก็ต้องส่งทหารมาส่งเก็บกวาดทุ่นระเบิดไปให้หมดนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ และก็สมรภูมิที่เมืองลิซิชันส์หลังจากที่เซเรโวโดเนตถูกรัสเซียยึดไปแล้วนั่นนะ
ค่ะ ยึดไปแล้ว
ลิซิชันส์ก็เป็นเมืองต่อไปตอนนี้รัสเซีย ก็ประกาศว่าได้ยึดลิซิชันส์ไว้เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่สำคัญทางด้านการอุตสาหกรรม
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็แร่ธาตุต่างๆเป็นพื้นที่สำคัญ ที่สุดส่วนหนึ่งของภาคตะวันออกของแคว้นดอนบาส
อืม
ถ้ารัสเซียนี่ <coughs> ยึดเป้าหมายสำคัญได้อีกจุดนึงแล้วครับ
ตอนนี้ก็โอ้โฮลุกคืบไป สักได้เกิน50แล้วใช่ไหมคะ
คือลุกไปเรื่อยๆลุกไปเรื่อยๆลุกไปเรื่อยๆก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
เออ
20-25% ของพื้นที่ของยูเครน
อ้อ ของทั้งประเทศ
<coughs> ของทั้งประเทศนะครับ
อืมถ้าเทียบทั้งประเทศ
แต่ว่ารัสเซียก็โจมตีทั้งกรุงเคียฟด้วย
อืมๆ
โจมตีหลายเป้าหมายโดยจรวดแต่ว่าพื้นที่ทางทหารราบก็ใช้ปิดล้อมโอบล้อมทหารยูเครน
ค่ะ
ทหารยูเครนก็รู้ตัวไม่ให้อยู่ในวงล้อมก็เลยถอนตัวไปจากเมือง ทางด้านของดอนบาสหลบออกไป
ค่ะ
ทางด้านอื่นเพื่อให้
ค่ะ
ไม่อยู่ในวงล้อมนะก็ เซเลนสกี้ยังบอกว่ายังประกาศบอกว่าเนี่ยสถานการณ์ในทะเลดำเนี่ยตอนนี้เราพยายามจะยึดพื้นที่คืนหลังจากเกาะงูเนี่ย
อืม
ทีละก้าวทีละก้าวแล้วจะขับไล่ออกไปจากพื้นที่ยูเครนทั้งทางบกทะเลและก็อากาศด้วย
ค่ะ
นะแต่ก็เป็นเพียงแค่คำคุยโม้เฉยๆซึ่งโอกาสที่เป็นไปได้นี้ไม่มีใครยังมองเห็นนะครับ
อืม นะอืมนี่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้ามากทีเดียวอีกด้านหนึ่งทางด้านของผู้นำอินโดนีเซียก็เดินทางไปเยือนไปเจอทั้งทางด้านของเซเลนสกี้
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปเจอปูตินด้วย
ไปเจอปูตินด้วยแล้วก็เท่ากับว่าเขาจะเชิญปูตินมาในที่ประชุม G20
อา ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพอยู่
ค่ะ
ขณะที่กลุ่มประเทศ G20 นั่นแหละที่ขยายตัวไปจาก G8 ใน G7 นั่นนะครับ
อืม
พยายามคัดค้านไม่ให้เชิญปูตินมาด้วย
อืม
ก็ที่จริงเขาเชิญเข้ามาด้วยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเพราะว่า
อืม
ผู้นำอินโดนีเซียบอกจะเชิญเซเลนสกี้มาด้วยนะ
ค่ะ
ให้ปูตินและเซเลนสกี้มาเจอกัน
เจอกันตัวเป็นๆ
ในที่นี่เลยแล้วจะคุยอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่โอกาสที่ปูตินจะมาโดยตัวเองหรือมาโดยทางวิดีโอออนไลน์หรือเปล่านั้นก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อือหือ ค่ะ อืม
แล้วถ้าปูตินมาแล้วประเทศอื่นจะมาร่วมหรือเวลาปูตินพูดจะบอยคอตจะ walk out
จะมีเดิน ออกไหมเออ
หรือเปล่านะ
เออ
ก็ต้องแล้วแต่นะครับ
นะนี่
วันก่อนในปูตินก็ไปขณะที่เขาประชุมนาโต้กันที่มาดริดใช่ไหม
ค่ะ
ไบเดนกับ บอริสจอนสันผู้นำอังกฤษที่เป็นหัวเรือใหญ่
อืม
ที่นั่น ปูตินก็ไปประชุมกลุ่ม5ประเทศที่อยู่รายรอบทะเลสาบแคสเปียนทะเลแคสเปียนนะ
ค่ะ
ก็มีทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานอิหร่าน
อืม
แล้วก็คาซัคสถานแล้วก็รัสเซีย
อืม
เติร์กเมนิสถานเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือว่าครั้งนี้ผู้นำอิหร่าน มาประชุมร่วมด้วย
อืม
แล้วเจรจากับรัสเซียโดยตรง
ค่ะ
เท่ากับว่ารัสเซียมีเพื่อนในย่านทะเลสาบแคสเปียนนั่นนะทะเลแคสเปียนนั่นนะครับ5ประเทศ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะร่วมผนึกกำลังกันและเป็นทางออกสำหรับ การซื้อหรือการขายสินค้าของรัสเซีย
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องผ่าน กลุ่มประเทศยุโรปตะวันตกครับ
อือหือเห็นล่าสุดทางด้านของสหรัฐเองก็พยายามที่จะจีบให้อิหร่านเนี่ยเปลี่ยนใจกลับมาสู่ดีลในเรื่องของการยกเลิกการคว่ำบาตร
นะ ใช่
จะได้เอาน้ำมันออกมาแต่ดูเหมือนอิหร่านก็ผนึกเหนียวแน่นกับฝั่งนี้นะคะ
ใช่ อิหร่านก็ผนึกเหนียวแน่นฝั่งนี้แล้วก็จะไปเป็นสมาชิกกลุ่มบริกด้วย
บริกด้วย
กับพร้อมกับอาร์เจนตินาสองประเทศซึ่งจะไปรวมกับรัสเซียบราซิล
ค่ะ อืม
แอฟริกาใต้อินเดีย
อืม
แล้วก็ อะไรบราซิลใช่ไหม
อืมอืม
<coughs> 5ประเทศ
ค่ะ
ซึ่ง5ประเทศนี้ จีนนี่มี GDP นะ อัตราเศรษฐกิจเนี่ยการขยายตัวขนาดเศรษฐกิจเนี่ย 70% ของกลุ่มบริกนะ
ค่ะโอ้โฮ อือๆๆ
แล้วก็อินเดีย 13% บราซิลกับรัสเซียเนี่ยเท่ากัน 7% แอฟริกาใต้
อืม 7%
3% รวมกันเป็น 100% แต่จีนเป็นหัวเรือใหญ่
อืม อืม
70% ของเศรษฐกิจซึ่งอินเดียอาจจะมองและอาจจะคอมเมนต์เล็กน้อยเพราะว่า พลเมือง 1,400 ล้านเท่ากันแต่ว่าจีนเนี่ย
อืม
ขนาดเศรษฐกิจใหญ่ถึง
ใหญ่กว่ามาก
70% กับ
อืม
13% มันต่างเยอะนะครับ
ต่างกันเยอะนะเออ
นะแต่ว่านั่นแหละทั้งหลายประเทศทั้งอียิปต์ทั้งไนจีเรียทั้งไทย ก็ถูกเชิญไปด้วย
แล้วเราเชิญไปคือไปสังเกตการณ์เหรอพี่
ไม่เขาจะเชิญเป็นสมาชิกสีจิ้นผิงมาเชิญให้ไทยเนี่ยเป็นสมาชิกในกลุ่มบริกด้วยไง
อ๋อ โอ้ก็ดีนะอืม
<coughs> ก็ดีแต่ว่าแล้วแต่ผู้นำประเทศไทยว่าจะยอมไปร่วมหรือเปล่าหรือจะ กล้าที่จะ <coughs> แหกวงล้อมออกไปจาก อ้อมอกของอเมริกาหรือเปล่า
อื้อฮื
ใช่ไหม
อืมๆๆ
ทีนี้ก็ มันมีประเด็นที่ความขัดแย้งมันก็มีช่องทางอื่นที่เขายังมองว่าเฮ้ย มันจบได้หรือเปล่าเพราะการที่โลกตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ย
ค่ะ
การส่งเสริมช่วยเหลือยูเครนให้รบต่อไปมันจะมีอะไรที่สำคัญไปกว่านี้มันจะมีหนทางที่หยุดสงครามได้อย่างไร
อืม อืม
และโอกาสที่ยูเครนชนะสงครามก็ไม่มี
ไม่มี
เพราะตอนนี้เนี่ยคนในยูเครนอย่างน้อย11 ล้านคน16 ล้านคนกำลังลำบาก
ค่ะ
ไม่มีอาหารกินไม่มีข้าวไม่มีไฟไม่มีน้ำทั้งหลายแหล่ทั้งยาทั้งสารพัดอย่างนะ
อืม อืม
น้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มี
ค่ะ
รวมถึง สถานที่อยู่อาศัยด้วย
ค่ะ
ก็ลำบากอยู่ในยูเครนนะที่นอกยูเครนไปแล้วก็สบายไป
อืม
ก็มีกลุ่มผู้ที่ถือว่าเป็นปัญญาชน
อืม
ของเยอรมันนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้ง นักวิชาการ นักปรัชญา สื่อมวลชน
อืม
นักศิลปินแล้วก็บรรดาอดีตนักการทูตทั้งหลายแหละรวมกันเป็นชนชั้นนำ21 คน
อืม
ก็เขียนจดหมายไปลงเขียนข้อความบทความไปลงหนังสือพิมพ์ The Zeit ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่ ด้านอนุรักษ์นิยมของเยอรมนี
อืม
บอกว่า ขอให้โลกตะวันตกเนี่ยนะ หรือว่ายุโรปเนี่ยนะ หยุดยั้งการส่งอาวุธให้กับยูเครนได้แล้ว
อืม
นะ
อืม
แล้วก็บอกว่า ให้เซเลนสกี้เนี่ยเจรจา เพื่อให้มีสันติภาพ
อืม
นะ
ค่ะ
ก็ เมื่อเขียนไปแล้วเนี่ยก็ส่งสร้างความโมโหให้กับทูตของยูเครนประจำเยอรมนี
โอ๊ยอย่างงั้นเลยเหรอคะ
แอนเดรเมลนิกส์บอกว่าขอให้บรรดาผู้เฒ่านี้ไปลงนรกซะให้หมด
โอ๊ยอย่างงี้เลยเหรอโอ้โฮแรงมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีภาษาทางการทูตเลยนะครับ
เออไม่มีการทูต
ว่ากันสดๆเลยนะครับ
อา
คือ ก็คำร้องเนี่ยบอกให้เลิกสงครามเนี่ยแล้วก็ให้ไปเจรจากันก็คงจะเป็น บอกว่าเป็นหน้าที่ของกลุ่มประชาคมยุโรปนะ
อืมๆ
ที่ต้องไปฟื้นฟู แล้วก็ รักษาสันติภาพ
ค่ะ
บนทวีปยุโรป เพราะว่าการที่จะสู้รบต่อไปเนี่ยมันไม่มีทางที่จะชนะได้
ค่ะ
เขามองอย่างนี้เลยนะแต่ตัดพวกนี้เลยเหมือนกับที่คนอื่นที่เคยพูดแม้กระทั่งก่อนหน้าโน้นผู้นำเยอรมนี
อืม
ฝรั่งเศสและอิตาลีก็บอกว่า
อืม
ดูแล้วมันน่าจะถอดใจเพราะว่ายูเครนไม่ไงไม่มีทางชนะ
ก็ก่อนหน้านี้ทางด้านอดีตผู้นำ NATO ใช่ไหมเลขาธิการ
ใช่
NATO ก็ยังพูดเลยบอกว่า
ก็พูดแน่
ยอมเสียน้อยหน่อยนะแล้วก็จะได้ไปเจรจากัน
ใช่ ใช่ แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยเอาแค่นี้นะยังไม่จะไม่ต้องเสียมากกว่านี้
อา
แล้วก็จบจบไป
ค่ะ จบไป
เพราะว่าหนทางที่ชนะมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะ เซเลนสกี้เองก็ยอมรับว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ายังปากแข็งอยู่เพราะมีทางเลือกอื่น
อืมๆ
ถ้าขืนยอมแพ้ปุ๊บแล้วเนี่ยตัวเองก็จะคือเป็นแพะรับบาปตัวใหญ่
อืม
ไบเดนก็จะซวยเอาด้วยเพราะว่าเป็น
อืม
ผู้ที่เป็นหัวเรือใหญ่และแพ้สงคราม
ค่ะ
จะต้องแพ้การเลือกตั้ง
อืม
ช่วงกลางเทอมนี้
อืม
บอริสจอนสันก็จะซวยไปด้วยเพราะเป็นลูกคู่ของแองโกลอเมริกัน
อือฮึ อืม
ในการเป็น ต้น เป็นขาใหญ่
ค่ะ
ในการที่ชักชวนชาวยุโรปให้
เปิดศึกเลย
เปิดศึกคราวนี้ใช่ไหม
อืม
ไอ้ที่กลุ่มปัญญาชนของเยอรมันที่ไปเขียนจดหมายถึงเขียนบทความลงใน The Zeit นะครับ
ค่ะ
ก็เพราะคนยุโรปกำลังเดือดร้อนอย่างที่คุณเก๋ทราบดีอยู่
ใช่ๆค่าครองชีพเออ
คนไม่มีจะกินครับค่าน้ำมันแพง
ค่ะ
ค่าพลังงานแพง
ใช่
รวมถึงเงินเฟ้อก็สูงขึ้นด้วย
ค่ะ
โอกาสที่จะเผชิญกับภัยหนาวจัดเนี่ยในปีนี้เนี่ย
อืม
มันมีมากกว่าด้วยครับ
มันก็ใกล้จะไปถึงหน้าหนาวใช่ไหมปลายปี
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่รีบจัดการโดยเร็วเนี่ย
ใช่
มันจะไม่มีแผนรองรับเลย
แล้วรัสเซียก็ยังมีแผนว่าถ้าหากว่าคุณยังเล่นงานฉันไม่เลิกเนี่ยนะ
อืมๆ
ถ้าลือยังเล่นงานอ้วนไม่เลิกนะตอนนี้มาคว่ำบาตรทองคำห้ามรัสเซียส่งทองคำออกนอกประเทศนะ
อืม อือๆๆ
ก็ รัสเซียไม่ก็ยังมีหนทางขายอยู่
อืม
เพราะว่าผู้ ที่บริโภคทองคำรายใหญ่สุดก็คือจีน
จีน
รองลงมาคืออินเดีย
โอ้นะฝั่งนี้หมดเลย
ใช่แต่ว่าตลาดที่ค้าทองคำใหญ่สุดก็คือลอนดอนกับสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์
ฉะนั้นก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็อย่างว่าดูไบก็เป็นตลาดใหญ่
ค่ะ
รัสเซียก็ถือว่าเป็นผู้ค้ารายใหญ่ของทองคำอันดับ 3 อันดับ 4 ของโลกเหมือนกัน
อืมอืม
รายได้ประมาณ 15,000 ล้านต่อปี
อืม
ก็ไม่มากเมื่อเทียบกับพลังงานแต่ว่า โลกตะวันตกเนี่ยกลุ่ม G7 เนี่ยพยายามจะจัดตัดแข้งตัดขา
ค่ะ
ไม่ให้รัสเซียมีรายได้เพื่อไปเอารายได้ไปทำสงครามต่อไป
อืมอืมฉะนั้นรอบนี้ก็ถือว่าจริงๆแล้ว
นะครับ
sanction มากี่รอบแล้วคะ
7 รอบละ
7รอบ
7 รอบ
ไม่เป็นผลใดๆเลยเนาะ
ไม่เป็นผลทั้งสิ้นเลยแล้วก็ รัสเซียยังมีหนทางที่จะเอาคืนก็คือว่าตัดแก๊สเลย
ตัดแก๊ส
ช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้ฝ่ายยุโรปนี่มีแก๊สสำรองเพียงประมาณ
อืมๆ ค่ะ
58% แล้วโอกาสที่เติมเต็มก็ไม่มีเพราะรัสเซียได้ลดการส่งแก๊สไปเพราะอ้างว่า กังหัน turbine น่ะที่พัดลม turbine ที่ใช้ในโรงส่งแก๊สน่ะ
เสีย
ยังไม่ส่งคืนมาจาก
เออๆ
เยอรมัน
เออ
ที่และเยอรมันก็ส่งไปซ่อมที่แคนาดาก็ยังไม่คืนมาก็บอกงั้นไม่มีก็ไม่มีแก๊สใส่ให้
ไม่มีแก๊สใส่ให้
ก็นี่คือสถานการณ์ล่าสุดสงครามยังเป็นไปได้อยู่
ค่ะ
ในทั้งย่านโอเดซ่าเปิดศึกใหม่
อืม
แล้วก็ทางด้านรอบกรุงเคียฟ ที่รัสเซียพยายามโจมตีเป้าหมายสำคัญด้านยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธที่โลกตะวันตกส่งให้ ก็ต้องรอดูว่าจากนี้ไปนั่นนะ นาโต้และประชาคมยุโรปนั้น จะ ขยายอาวุธอย่างไรและล่าสุดการที่เขาไปได้สวีเดนกับฟินแลนด์
อืมเข้าไปเป็นสมาชิกอืม
เป็นสมาชิกนาโต้อยู่นะ ก็ต้องอยู่ในสภาวะที่ว่ายังไม่เต็มร้อย
อืม
การที่ ผู้นำของเตอร์เกียเออร์โดวัน
เปิดทางให้
ยอมเปิดทางให้ด้วยเงื่อนไขต่างๆที่บอกว่าต้องส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาให้เตอร์เกียจัดการนะ
ค่ะ
ต้องเลิกสนับสนุนกลุ่มเติร์กกลุ่มทั้งหลายแหล่นะกลุ่ม ที่ เป็นฝ่ายก่อการร้ายที่ไปหลบซ่อนอยู่ในสวีเดนฟินแลนด์นะ
อืม อืม
วันนี้เออร์โดกันผู้นำเทอร์เกียบอกว่า สองประเทศอย่าเพิ่งดีใจนะเพราะว่า
โอ้ <chuckles>
ถ้ายังไม่ทำตามเงื่อนไขที่วางไว้เนี่ย
ก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
ตุรกีก็จะไม่ยอม ทำสัตยาบัน
อ๋อ
ข้อตกลงเพราะว่าทุกประเทศต้องเอากฎหมายเนี่ย
ค่ะ เออ
ยอมรับให้สองประเทศเป็นสมาชิกนาโตเข้าสภาก่อนเข้าสภาตัวเองก่อน
ต้องไปเข้าสภาตัวเอง อืม
ถ้างั้นถ้ายูไม่ทำตามเงื่อนไขที่วางไว้นะ
ก็อาจจะไม่ได้
ไอก็ไม่เอากฎหมายเข้าสภา
เออ
ยูก็ไม่เป็นสมาชิกนาโต
เออคือต้องส่งมาให้ครบก่อนใช่ไหม
ให้เต็มที่ก่อนแล้วทุกอย่าง
<chuckles> พวกกบฏทั้งหลาย
แล้วก็อเมริกาก็แบะท่าบอกว่าโอเค ในเมื่อตุรกีเนี่ยยอมให้ สวีเดนและฟินแลนด์เป็นสมาชิกนาโตแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ
เขาอาจจะขายเครื่องบิน F-16 เพิ่มให้กับตุรกี
ตุรกีอา
ก่อนหน้านั้นไม่ยอมขายให้เพราะว่าตุรกีไปซื้อ ระบบต่อต้าน ขีปนาวุธ
ค่ะ
ทางอากาศ S-400 จากรัสเซีย
อืม
ทำให้อเมริกายั่วมากก็เลยไม่ยอมขายเครื่อง
อืมๆ
F-16 ล็อตใหม่ให้
อืมอืม
จากนี้ไปก็ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังดูอยู่กำลังส่งให้อยู่นะ
อืม
ก็นี่ทั้งหมดคือความสัมพันธ์แล้วก็โครงสร้างเครือข่ายต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ซึ่งต้องดูว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยนาโต้ก็ยังมีแรง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะหนุนอยู่แม้จะตัวเองจะประสบปัญหาหนักทั้งในอเมริกาและอังกฤษและในยุโรปก็ตามเรื่องของเงินเฟ้อ
อืม อืม
เรื่องของการขาดแคลนพลังงาน
อืม
แล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนครับ
ก็ต้องดูว่าใครจะอึดกว่ากันนะคะ
รัสเซียอึดกว่าอยู่แล้วเพราะมีทั้งอาหารอาวุธ
เขามีครบเขาไม่เดือดร้อน
มีครบทุกอย่าง
ส่วนฝั่งเนี้ยฝั่งตะวันตกเนี่ย
ขาดแคลน
จะอยู่ได้แค่ไหน
ก็ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะสู้ไหมและคนยุโรปสุดท้ายแล้วประชาชนนี่แหละจะบังคับให้รัฐบาลเหล่านี้นะยอมเพื่อให้มันจบเร็วๆจนมากกว่าที่เดือดร้อนมากกว่านี้เพราะถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่จะฟื้นฟูไม่ได้กับรัสเซียนะครับก็หมายถึงว่าต่อไปนี้เนี่ยยุโรปต้องไปหาแหล่งใหม่
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อือฮึ
ของพลังงานไม่ว่าจะเป็นจากซาอุดิอาระเบียหรือจากตะวันออกกลางแต่ล่าสุดแล้วเนี่ยกาตาร์กับซาอุดิอาระเบียบอกว่าไม่สามารถจะเพิ่ม
อือฮึ
การผลิตน้ำมันให้ ตามความต้องการของยุโรปหรือสหรัฐได้
อา ก็ปิดทางเลยเนาะ
ก็ปิดทางเลย
ลำบากขึ้นเยอะเลยนะคะทีนี้
ครับใช่
ก็นี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นณเวลานี้สถานการณ์ยังต้องดูต่อไปยาวๆนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะไปลงเอยที่จุดไหน
ครับ ใช่ครับ
1 ใน 3ที่ทางด้านคิสซิงเจอร์มองเอาไว้เนี่ยจะเป็นทางไหนเป็นไปได้ไหมนะ
ใช่
เดี๋ยวได้ติดตามกันต่อกับคุยผ่าโลกวันนี้หมดเวลาของรายการติดตามกันได้ใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ